It's been a long day without you, my friend, and I tell you all about it when I see you again. It come a long day. Hey, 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 hey. When I see you again. When I see you again. Ha, ha,
ล่าท้าผี
โอ้แบงค์ไปทางนั้น
ใช่ ไปละ
จริงเหรอเนี่ย
บ๊ายบายวันนี้เรามีทีมงานสำหรับมาล่าท้าผีเยอะมากครับ
ช่างไฟ
มีคุณปอลืมนะครับ มีคุณแบง มีคุณ A10 แล้วก็คุณซาโตชินะฮะ
A10
เฮ้ยช่างไฟต้องอยู่ขนานกับตากล้อง
ใครอยู่หน้าใครอยู่หน้า
นี่นะครับ เฮ้ย มึงพิธีกรทำตัวให้มันดีๆก่อน
2 3 4 5นะครับ
เอาไปลง YouTube นะครับลง
5 คน
YouTube
โอเค มีอยู่ 5 คนถ้านับแล้วเกินหรือว่าน้อยลงก็นั่นแหละครับ
ไม่ได้อารมณ์เลยมันมีแสงไฟอ่ะ
โอ้ไม่เฟี้ยวอ่ะ
มึงเห็นไฟไหมข้างหน้า
มันต้องมีไฟบ้าง
เห็นไฟแม่ง
ปรับไฟปรับต่ำแล้วปรับต่ำแล้ว
ตำนานของที่นี่นะครับเขาเล่าไว้ว่า เราไม่ออกว่ะ
อ่ะ
มันเป็นแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือผู้หญิงที่กำลังนอนโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ผูกคอตายช้ำรัก
ทำรักอะ
คาปมภายในห้องนี้
คือผัวทิ้ง
ภายในห้องข้างๆที่จะเลี้ยว
โอ้ห้องข้างๆนี่เหรอ
ถ้าเราผิดก็
คือผัวทิ้ง
คิวมันแต่งให้มัน
นั่นแหละครับใช่ แล้วก็เป็นวิญญาณอาฆาตที่ไม่หนีไปไหน
โอ้วิญญาณอาฆาตใหญ่กูบรรยายเดี๋ยวแม่งไปดาวอื่นพอดี
แล้วก็เป็นไปดาวเอ็กซอร์เลย
ไปดาวอีกซ้อนเลย
มึงอย่าวนไปดาวนั้นดิ
นี่นะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราได้เดินหน้านำไปแล้วนะครับ ดูซิว่า
ผมจะตามนำไปก่อนนะครับ
โอเค เรายืนรอตรงนี้ เฮ้ย เอาว่ะ เราจะให้มันนำมาจริงๆเหรอวะ
คนหนึ่งก็เราก็เต็มวิ่ง
<laughs> ก็ดูท่ามันน่าจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรมืดอ่ะ
พิงพิงอยู่แล้วมัน
ในจอกูแม่งอย่างมืดอ่ะ ขนาดเปิดแล้วยังมืดอ่ะ
เฮ้ยล่องหนแล้ว
ดูตรงต้นไม้นะสิครับต้นไม้ใหญ่มาก
ต้นไม้ไหนครับ
โอ้โหเป็นร่มใหญ่มากน่ากลัวมากเลย
อ้าว
นี่มีไฟ
โคตรมืดอ่ะ มันหายไปแล้วเว้ย มันหายไปในความมืดแล้วเว้ย
ไม่กลัวจริงเหรอ
โอเค มันไปละ เราตามได้
มีตัวเปิดต้องมีตัวตาม
<laughs> มีตัวเปิดต้องมีตัวตาม
หายชิบหายแล้ว
อันนี้มาล่าท้าผีหรือมาสร้างคณะตลกนะ
ตุ้งเจ๊ตุ้งเจ๊
นี่คือต้นไม้นะฮะ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ต้นไม้ก็ตื่นเต้นได้
ไฟก่อนให้มันดูแบบสลัวสลัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแค่นี้แหละ
เฮ้ย เอาว่ะ นี่แหละโอ้ยโคตรน่ากลัวปื้มมึงดูดิ
มืดเลยครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยโอ้เราต้องเปิดแฟลชของกูหน่อยอะแต่มันไม่มีตัวสะท้อนเนี่ยสะท้อนมือเลยถุงขยะ
ต้องแบบหาเขาติหานี่อะไรวะ
นี่เนี่ยมุมเนี้ยดีเลยเว้ยปื้ม ป่าเว้ยแต่โคตรมืดอะ
นี่แบบใช้แฟลชเลยนะ
เออ
มันไม่ต้องใช้ไฟฉายส่องโดยเฉพาะเลย
เออ อ่ะแล้วแฮมอ่ะ
มันไปไกลเลยฮะ
<laughs>
สังกะสีใหม่ด้วยนะฮะ
นี่ขนาดใช้แฟลชเป็นตัวช่วยเลย
โอ้ทางแม่งเล่น Resident Evil เลยอะ นี่คือตัวละครเรา
บุคคลที่สาม
<laughs> บุคคลที่สาม โอ้มีไฟแล้ว
ไม่ถูกที่ถึง
ซอมบี้อ่ะ
ไอ้พวกนั้นแม่งก็นำไปไกลแล้วเกินจบแล้วเหี้ยคณะตลกกู <laughs> มีอะไรจะเล่าต่อไหมครับคุณเอเทนครับ
ก็ หลอนมากเลยครับหลังจากที่เราได้แวะเวียนไปเจอกับซอย แห่งนี้นะครับ
มันน่าซื้อเขาเลยคุณ
ก็
โอ้
ขนลุกนะขนลุกขนพองเหมือนกันนะ
ขนลุกเลยนะ
แล้วก็ ตอนสงสัยนอนไม่หลับแน่เลยกลับบ้านไปฮะ
<laughs> ถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียว
ก็ ครับ น่ากลัวมากครับก็
คือผม นี่แค่กลับบ้านไปเปิดโทรศัพท์ก็ลืมหมดแล้วฮะ
วันนี้ทำอะไรมา
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะถ่ายเราอาจจะไปดูคลิปนะครับแล้วจะถ่ายติดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดูย้อนหลังนะ
เออว่ะอาจจะอุ้ยเชี่ยอะไรวะ
อุ้ย ใจโอ้โห
โอ้โหตกใจกิ่งไม้
นึกว่ามือ
แม่งเอ้ย
โอ้โห
ผีเป็ด <laughs> เห็นไหมกูบอกแล้วมันไม่มีหรอกเว้ยบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นมือนะเว้ยแต่จริงๆมันก็แค่กิ่งไม้ส่องไว้ข้างบนดูดิมีโจอะไรไหม
มีเป็นหัวลำโพงฮะ
เอออาจจะเจอตาอะไรแดงๆอ่ะ อุ้ยเจอแล้วนั่นไง แต่ว่ามันเป็นอ๋อไฟศาลพระภูมิบนบ้านเขา หรือว่าไฟอะไรสักอย่างไม่รู้
เป็นน่ากลัวมาก
นี่แหละใช่ไหมไอ้นาใช้แฟลชช่วยกันขนาดนี้
เออ
ข้างหลังดู
เชี่ย
เฮ้ยไฟที่ปลอดเลย
<laughs> หันหลังไอ้เชี่ยแล้วพวกข้างหน้าแม่งหายไปไหนแล้ววะ
นี่มันไม่รอเลยนะครับเนี่ย
เออ
กองถ่ายนี่มัน
กองถ่าย <laughs> นี่มีต้นกล้วยเปิดเข้ามานี่เฮ้ยเนี่ยปื้มมุมเนี้ยหลอนเว้ยมึงดูดิ โคตรหลอนไอ้เหี้ย มีศาลพระภูมิตั้งอยู่ กูว่ากลับบ้านไปแบบเปิดกล้องดูเจอเหี้ย
เอาจริงนะหลอนเหมือนกัน
กูหลอนเลย
<laughs> เริ่มหลอนแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยสำหรับคนที่เนี่ยเป็นไงฮะผมปูหัวโล้นเลยครับหยิกกลัวกลัวจนผมหลุดเลยหัวโล้นเลย
หัวโลน
บางคนนี่หมดเป็นพลาดละล้างบาปอะ
หัวโลนหัวโลน
อะไรวะอะไร
กลัวจนหัวโล้นเลยนะ
โอ้โห ดูครับ คนนี้นี่กลัวกลัวผมร่วงหัวโล้นเลยนะ
อีกคนนึงวิ่งหนีมาจุดๆแล้ว
<laughs> เออคนหนึ่งไม่หายไปไหนแล้ววะ
วิ่งแบบวากิ
วินบล็อกหนีมาแล้วไอ้
เอาเฮ้ยแอบอยู่ใต้นู้นก่อนครับ
ลงส่องไปดูที่เผื่อมันจะเป็นต่อ
มันอยู่ไหนวะ
ไหนไปไหน โอ้
มันอาจจะแอบอยู่บนหลังคาก็ได้
เอ้ยตรงนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ ปิดไฟปิดไฟกัน โอ้ ไม่เป็นไรเมมกูเยอะ
เตรียมไว้เพราะงานนี้เลย
โชว์
มีอยู่5 กิก
ไร
เหลืออยู่5 กิก
อัดได้มาแค่3
เฮ้ย
ชั่วโมงอะ อ่านไปเลย
ฟ้าร้อง
ไว้3 ชั่วโมงอีก
โอ้
ตึกใหญ่นะเป็นตึก World Trade นะฮะที่เครื่องบินชน
เนี่ยมา
เวิร์เทดเลยเหรอ
ไปเดินเล่นมาแล้วมาเดินเล่นขึ้นมา
เฮ้ยวิญญาณ
อุ้ย
อะไรเสื้อลอยได้
วิญญาณอาฆาตตามเรามาฮะถือถุงลูกชิ้นอยู่สงสัยจะหิว
วิญญาณลูกชิ้น ลูกชิ้นยืนกินนะ
<laughs> เมื่อกี้มึงหายไปไหนมาวะเฮียมึงโดนผีบังตาเหรอไปมิติที่6อย่างเงี้ย
กูก็เดินตามหลังมึงมาตลอดนะ
อ้าวเหรอ
เอาไอ้เหี้ยหลอนเลย
เฮ้ยเอาไปลง YouTube 100 ล้านวิว
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรร้อยวิว
100 ล้านวิว
พวกมึงก็เดินหายไป
กลัวจนผม
เฮ้ย
งอกผมยืดเลย
ผลล่นผลล่นผลล่น
ผมงอกผมย้อย
โอ้ยกลัวจนต้องบวชเลยเนี่ยโอ้โห
รถรถรถ
เออว่ะรถจริงด้วยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
รถนะฮะ
อะไรเนี่ยบ่น
รถ
ไอ้รถไหน
นี่
โอ้
ขอแล้วเลิกรถได้แล้วแม่งจะขาดทุนอยู่แล้วเนี่ย
เออ
นี่ต้องถือกล้องสองมือแล้วจังหวะนี้
คิดว่าคนเล่น
โอ้มีคนแถวนี้ยังมีคนอยู่นะฮะยังไม่น่ากลัวมาก
สร้างหนังเรื่องใหม่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
และส่วนตรงนี้เป็นซอย
เฮ้ยคนนี้เกิดอาการหายใจไม่ออกเป็นไรครับ
เฮ้ยซอยนี้มืด
เฮ้ย
เป็นไรครับ
ซอยนี้
มีซอยนี้ด้วยครับท่านผู้ชม
โอ้มีซอยนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองให้คุณเอเทนเดินเข้าไปนะครับ
เฮ้ย
พร้อมกันนั่นแหละ
แล้วเราจะเดินเข้าไปทั้งหมดเลยนะฮะ โอ้เฮ้ย เชี่ยมลองส่องกันไปถึงข้างบนดีวะ โคตรมืดเลย
มืดเลยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย เปิดแฟลชก่อน โอ้นี่มึงเปิดแล้วเหรอเนี่ย
ร้อนก่อนนอนฮะ
เห็นแค่พื้นว่ะ
เฮงกำลังดูอยู่หรือเปล่า
เส้นทางมรณะ เชี่ย
เฮ้ยมันเป็นทางเดียวกันที่เราเคยถ่ายมาทางนี้
ใช่เหรอ
ผมจำเป็นแสงไฟตรงนี้ได้ที่มันวิวับมันวิวับเป็นไฟสีแดงเลย
โอ้ยคุณแฮมเป็นไรครับแฮมเป็นไรครับ
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ้าอะไร
แค่หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกละ
ขาดออกซิเจนเหรอ
ขาดออกซิเจนต้องเติมพลัง
ออกซิเจนเยอะเกินไปแล้วฮะ
เป็น มึงต้องไปฝึกแบบทันจิโร่แล้วเว้ยบนภูเขาอากาศเบาบาง
ถ้าอากาศจะเยอะเยอะเยอะแบบ
สองคนนี้นะเป็นผู้กำกับนะ
100% มึงตาย
ใช่ ผู้กำกับกับ
กับ
ช่างไฟ
จ้างไฟ จ้างไฟมา
อันนี้เราก็ออกมาจากซอยมรณะนะฮะจริงๆมีตรงข้ามอีกแต่เขาจอดรถอุดรูไว้
แสงไฟนั่นมาจากไหน
นั่นฮะ
คืออะไรกันแน่
อุ้ยนั่นมันกระสือหรือเปล่าฮะ
ที่เดียวตาย
กระสือเมืองกรุงฮะ วันนี้
ไป
เราก็ได้ใกล้จะมาถึงสิ้นสุดปลายทางแล้วนะครับ
หายใจไม่ออกใช่ไหมไปโรงพยาบาล
ลงลาน <laughs> ลงลาน
อ่านชื่อดีๆ
ลงเนี่ยโรงพยาบาลรักษาสัตว์
ตอนนี้อยากจะถามความรู้สึก ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านครับว่าตอนนี้รู้สึกยังไงครับเริ่มจากคุณแบงค์ครับ
อันนี้ก็บวชกลัวจนบวช
<laughs> กลัวจนบวชเลยนะผมแล้วคุณปอลืมช่างไฟของเราฮะ
รู้สึกตื่นเต้นดีครับ
เดี๋ยวปิด รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมอ๋อ
รู้สึกเป็นซาลาเปาอ้วนขึ้น
แล้วคุณเอเทนครับ
รู้สึกว่ามีอะไรหลอนกว่านี้ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยท้าทายว่ะท้าทายว่ะ
เดี๋ยวผมจะล้างบวชแล้วแหละ
<laughs> ล้างหัว ความกลัวเกิดขึ้นในชั่วพริบตาไอเชียนั่นแม่งวิ่งหนีไปแล้วไม่ยอม
กลัวจนพูดไม่ชัด
เฮ้ยเขาได้เห็นอะไรแปลกๆครับยังไงครับเดินเข้าไปดูแล้วฮะจังหวะนี้ เฮ้ยเอาครับจังหวะนี้ เดินเข้าไปจะไปหาอะไรจะไปหาอะไรครับ หาอะไรครับเอ้าไอเชี่ยมึงโดนผีสิงวะเนี่ยอยู่ๆก็เดินเข้าไป หรือไปหาที่ทิ้งขยะ
เฮ้ยรถเอารถไปเร็ว
กูเห็นบางอย่างมันเดินเข้ามาอย่างเงี้ย
น่าจะแมว จากสภาพน่าจะไปหาที่ทิ้งขยะแต่ไม่ได้ทิ้ง
ลุกเลยนะดิ
ไหนว่าคนไม่เห็นสักเส้นเลย
ลืมถามความรู้สึกคุณแฮมมี่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รถ
ไอเชียนี่ก็จะลดอย่างเดียวเลย
เขาเลี้ยว
ลองถามความรู้สึกคุณแฮมมี่บ้างครับว่ารู้สึกยังไงกับการเดินทางครั้งนี้ครับ
เฮ้ยซีดว่ะซีดว่ะ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก บอกแล้วว่าอย่าใส่แมส
ภาคสองล่าไอ้ซอส
โอเคเราจะไปทางไหนต่อครับระหว่างทางนู้นกับทางนู้นครับ
ต้องให้เหรียญนำทาง
ให้เหรียญนำทางนะครับผม
ไปเลย
มีเหรียญไหมครับ
หัวทางนี้ก้อยทางโน้น
แป๊บนึงขอเช็คก่อนมีเหรียญไหม
โอเคไม่ต้องใช้เหรียญแรกทางน่ากลัวเนี่ยดีที่สุด
เอ้า
ไปเลย
ถ้ากูเล่น
อยากใช้ไฟช่วย
นินจานินจา
ของสวน
อ่ะเปิดแฟลช ตอนนี้คุณแฮมก็ได้เดินนำหน้าไปแล้วครับวันนี้เขามีความกล้าเป็นพิเศษผิดจากตอนที่เล่นเกมผี
เอออย่างนี้วะ มาแปลงเลย
ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดเลย ใบ้เป็นใบ้เลยไม่ต้องพูด
เกะกะไอ้พ่อแปลง
วันนี้เหมือนได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย
ก็มันมีรถอยู่ข้างๆไอ้เหี้ย
ไม่หลบยากเลย
หลังกำแพงเนี่ย เอาเชี่ยกูเดินเหยียบน้ำเปียกๆนี่คือต้นมะอะไรนะ
ต้นมะยม
ไม่ใช่
มะละกอ
ต้นอะไร
มันมะละกอเฉยเหี้ย มันคือ
โอ้ยเลือดออก
เชี่ยอะไรวะอะไรวะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อะไรวะเมื่อกี้กูเห็นอะไรขาวๆอ่ะ
ไม่จริงเหรอเนี่ย
ไอสัตว์
ไม่จริงขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่น
เออ
กูเตรียมวิ่งกันแล้ว
เดี๋ยววิ่งอะ อุ้ย อยู่ๆก็สว่างนี่มันมีเซ็นเซอร์นะจริงๆไฟนี้มันมีเซ็นเซอร์ไม่ใช่หว่างเองนะ พอเวลามีคนเดินมามันจะเปิดไฟสว่างขึ้น
ผมไม่หลอนเลย ไม่หลอนเลยเอาก้อนหินปาให้มันดับดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไฟ
เฮ้ยไม่มี entertainer เลยอ่ะขอ entertainer สักคนดิ
งั้นก็
แน่ๆคนนี้ entertainer
ถึงแสงไฟแล้วนะครับแสงไฟส่องสว่างความกลัวก็เริ่มถอย ลดลงไปแล้วฮะ
โอ้
เราก็ขอที่จะ ปิดคลิปไว้วันนี้ ขอให้ทุกคนนอนฝันดีโดยไม่มีอะไรมากระตุกเสื้อ
ตกเสื้อ
หรือทำให้งั่น ก็ขอให้ทุกคน ฝันดีกับการดูคลิปของผมและกดไลค์กับ Subscribe ของ Faerist ด้วยนะครับ
ปารีสมึงรู้ได้ยังไงวะ
<laughs> ผมติดตามเขาทุกช่องเลย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของช่อง Faerist ด้วยนะครับ
เออนั่นแหละ
ฝากไว้ในอ้อมกอดสักนิด
กดแชร์ด้วยก็ยังดี
แต่กูไม่บอกให้มึงกดไลค์หรอกไอสัตว์มึงต้องกด ไอ้ไม่ใช่เดี๋ยว
ลงรถทองยังไม่ได้เลย
มันเป็นสิทธิ์ของมึงว่าถ้ามึงจะกดอะกูไม่ได้ขอให้มึงกดไอสัตว์
แต่มึงต้องกด
ไอ้เหี้ย
แต่มันต้องกด
มึงทะเลาะกับผู้ชมแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามึงกด dislike กูจะตามไปตุ๋ยตูดถึงบ้านมึงเลยไอสัตว์
เฮ้ย
กูจะแหวกรูตูดมึงออกมาเป็น5 เซนติเมตรเลยไอ้เหี้ย
5 เซนติเมตรไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ย
กูจะล้วงคอเขากูจะล้วงมือเข้าไปในตูดมึงขี้เอาขี้ออกมาทีละก้อน
ไอ้เหี้ยแม่งทุเรศใช่ไหม มึงเป็นชักกี้เนี่ย
กูว่าเริ่มโรคจิตละ
ท่านผู้ชมหนีหมดแล้วเนี่ย ขอให้ถึง100 ล้านวิวไวๆนะฮะจะได้รถเงินรถทอง
โลทอง นี่2628หวยงวดหน้า เนี่ยกูเคยเดินเข้าไปทางนี้ด้วย
มันเป็น
แล้วกูก็ไปเยี่ยว
นั่นเลยนะไอ้เทน นี่
เราจะเดินเข้าไปทางนี้ดูนะฮะ ทางนี้เป็นทางที่น่ากลัวมากนะผมจะเดินไปนะเอาสมมุติว่าผมเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะผมเดินเสร็จแล้วเดินกลับมานะผมโอเค
แล้วเดินไปไหนอ่ะ ไม่มันก็ตัดตอนเดินไปแล้วก็ตัดตอน
ต่ออีก
ร้อน สิ้นดี โอ้ยนี่เปิดแฟลชแล้วเนี่ยยังมองไม่เห็นอะไรเลย
น่ากลัวจริงๆ
จะเดินกันไปไหนวะเนี่ย
ทำไปช่วยไม่ได้เลย
โอ้
น่ากลัวไหม
ไอ้นั่นน่ากลัว
โหไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืด
มันจะมีข้างในจะมีสวนอยู่
แต่ตอนนี้ผมแน่นอนน่ากลัวจริงนะท่าน
ไหนไม่รู้
น่ากลัว
อันนี้ EP 2นะฮะ
อยาก EP 1อยู่เลยเมื่อกี้บอกว่าตัดจบคลิปไปแล้วแต่ยังถ่ายต่อ
เป็น EP ตอนพิเศษนะ EP 1.1
อันนี้พิเศษละกดไลค์เยอะเกินไป ดูอันนี้พิเศษ
EP
1.1
1.1.5.0.1
ใกล้ๆเคียงกัน
กูหลอนคนด้านหลังว่ะ โคตรหลอนเลย
เอาตรงนะ
มันหลอน
บอกว่าหลอนนะเว้ยแต่แบบคือแบบกล้องถ่ายไม่เจอ อ่ะโผล่มาแล้ว
เนาะมูลเพจ
Entertainer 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 ไปไหนแล้วเนี่ย
หาย ไม่ใช่ถึงแล้วไอ้ยี่หายไม่กลัวไงไอ้เหี้ยตกใจเยอะ
เฮ้ยพวกมึงจะเดินนำหน้าตากล้องไม่ได้นะเว้ย
แล้วแต่ก็
แล้วต้องไปตัดกล้องอะไร
แต่กล้องแม่งเดินหลังท้ายอีกเยอะ เออเนี่ยต้องให้อันนี้คือตัวนำเว้ยเอ้ยพี่ ตัวนำแม่งเดินโคตรดีเลย
มืดซะขนาดนี้
เดี๋ยว
อยู่ใต้นี้
มอไซค์
ถ้าหลงทางก็ใช้ Google Map
Google Map นี่เราอาจจะเดินมาอยู่ในมิติไหนก็ไหนแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้
มิติของซาตาน Silent Hill
แล้วพอไปส่งไว้
Silent Hill ฮะ
นี่ไง
The Mid City
บอลใช่ไหมบอลนี่ไงมันลอย
ไม่ใช่ ดับดูดับที่ภาคสูงมานะ
โอเคเราเข้ามาสู่ในเมดเอ้ยโหมดบ้านสว่าง
รถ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 
มึงนี่เห็นรถเป็นไม่ได้นะ
ซอยไหนแล้ววะเนี่ย
รถ
พามาซอยหน่อย
หลบเขาดิ
ไปไม่ได้ตันแล้ว ไม่ตัน
ไปได้ตรงนั้นมันไปต่อได้แต่ถ้าไปต่อมันจะนานอ่ะ
มันไปต่อได้
ขี้เกียจแล้วอ่ะ
จะไป ซอยนั้นมืดดีน่าถ่าย
หรอ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อ้าว
มันก็ไปได้นะ
ลองดูนะ
วันนี้
เฮ้ยแต่ที่นี่มันเฮ้ยจอไปจริงเหรอเนี่ย
ไม่พาไปต่างโลก นี่พาไปต่างโลกอ่ะ
มันหลอนไปตอนนี้จริงว่ะ
เรามากันทุกคนเลยเนี่ยนี่
อันนี้หลอนจริงไหม
6:40แล้วนะ
แล้วเขียนอะไรภาษาอังกฤษแล้ว
อุ๊ยเชี่ย
ลูกศรคือกลับมาไอเทน
บีเคซ่าอย่าซ่าให้มากเดี๋ยวโดนบีเค
ทางเช็ค ทางนี้ไปไหนอ่ะ
เชี่ยเหรอ
จะไปไหมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ขี้เกียจไปแล้วอ่ะมันขี้เกียจเดินอ่ะ
ไม่ไหนวะ
แล้วมันไปไหน
เออกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรอบหน้า
ตั้งไว้ EP 2เขียน
เออ
ถ้ากดไลค์ถึง5 ล้าน sub เดี๋ยว
กดไลค์ยังไงให้ถึง5 ล้านซับวะไอ้เหี้ย
กดไลค์ถึง5 ล้านไลค์เดี๋ยว
เดี๋ยว EP 2มา
ไป EP 2มา EP 2ต้องกดให้หมื่นไลค์เลยนะ
ทำไมไลค์มันลดลงวะ
ไลฟ์ 5 ล้านล้านล้าน sub 5 ล้าน sub
เอาแล้วไม่ไหน
อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้หันไม่ค่อยแนะนำหา
เออช่างแม่งเหอะเดี๋ยวมันก็ตามมาเองอะ
ไปงานโอ้โห
ไอ้เชี่ยนี่มันอยากพิศวง
เดี๋ยวจะบอก
มันคือไอ้เหี้ยอะไรของแม่งวะ
โอเคจบแล้วเนี่ย19 นาทีพอดีเลย
โอ้โห
Entertainer ถึงตาอะไรแล้ว
สุดยอดมากเลยครับ สุดตีนเลย
โอเคสตรีเลย
คือแบบว่า สามารถทำเป็นอุ้ยดีกว่าคนผีอีกก็อันนี้แหละ
อ๋อ คือมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย
ช่อง
เดี๋ยวไปส่องแสง
และชอบคลิปเนี้ย อย่าลืมกดติดตาม Faerist ด้วย
ฟาลิสอีกแล้ว
เขาเป็นผู้กำกับที่ดีมากเลย
ผู้กำกับ เชี่ยตกใจหมด
ตากล้องที่ดีด้วย สักวันเขาจะได้โล่เงินโล่ทอง
โล่เงินโล่ทองเลย
เผลอๆอาจจะได้โล่เพชร
โอ้
โล่เพชร YouTube
โล่เพชร YouTube
ฝากกดไลค์ให้ถึง5 ล้าน sub
ไม่มีอะไม่เคยเห็นนะ
กดไลค์ให้ถึง5 ล้าน sub โอเค
ไม่ตัดออกด้วยไม่ตัดออกด้วย
มันจะไม่มาไหม
ไม่ตัดออกคลิปนี้สดมาก
สดเลยนะ
เรียวเรียว
เดี๋ยวมีคนกดถูกใจเยอะแน่
ใส่แต่เพลงกับซาวประกอบอย่างเดียว
เอาให้มันหลอนที่สุด
คอมเมนต์ต้องเป็นบวกเท่านั้นนะครับ
คอมเมนต์ต้องเป็นบวกเท่านั้นนะคือเปิดคอมเมนต์มานี่จะต่อยกันเลย
คอมเมนต์เลย
หลอนมา เฮ้ย
เอาตรงนะกูมองไม่เห็นที่อะไรเลยกูไม่เข้าใจคำว่าหลอนของมึงคืออะไรหรอกกูมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย มันมืดอะ มันมืดจนไม่รู้ว่ากลัวคืออะไร
สีดำเนี่ย
มันน่ากลัวจริงนะ
โอเคก็จบแล้ว
ใช่ครับ
จบ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายฟราริส
เย่บ๊ายบาย